ราศีเมษนะคะ การงานในเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ตัวของเราเนี่ยก็ได้คนช่วยนะคะ หรือว่าคนคอยอุปถัมภ์ให้ผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนในเรื่องของธุรกิจนะ ธุรกิจเนี่ยก็มีอุปสรรคบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ด้วยแบบมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา เราอาจจะต้องคว้าโอกาสนั้นเอาไว้นะคะ แม้จะมีอุปสรรคแต่ก็มาพร้อมกับโอกาสใหม่ๆทำให้ธุรกิจของเรานะคะ ก้าวหน้าหรือว่าพัฒนามากขึ้นนะคะ ในส่วนของเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ การเงินในเดือนนี้เนี่ยตัวของเรานะคะ ก็ไม่ค่อยใช้จ่ายอะไรเป็นพิเศษนะคะ ส่วนใหญ่จะเน้นเก็บมากกว่า หรือว่าจะเป็นสะสมออมเงินในรูปแบบอื่นๆมากกว่านะคะ ดังนั้นเนี่ยในเดือนนี้ก็ไม่มีอะไรให้ต้องกังวลนะ ส่วนในเรื่องของการลงทุนนี่ก็สามารถลงทุนได้นะคะ แต่แนะนำนิดนึงนะ อาจจะเก็บไว้ที่ตัวเองหรือว่าฝากไว้ที่คนอื่นแบบนี้นะคะ อาจจะทำให้มีการเพิ่มมูลค่าของการเงินได้มากกว่านะ ในส่วนของความรักกันบ้างนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยคนโสดนะคะ อาจจะยังไม่เจอคนที่ถูกใจนะคะ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรารู้สึกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะคุยได้บ้างเล็กน้อย แต่ถ้าให้ลงลึกๆแบบว่าคบจริงจังเนี่ยเราเรายังรู้สึกว่าเออคนคนนี้ยังไม่โอเคสำหรับเรานะ ส่วนในมีคนคุยนะคะ ก็ความสัมพันธ์เนี่ยช่วงนี้ก็อาจจะแบบตึงๆใส่กันบ้างนะ อาจจะคุยกันน้อยลง มีเวลาเจอกันน้อยลงนะคะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับคนคนคุยนะห่างเหินกันออกไปนะ ในส่วนของคนมีคู่กันบ้างนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยตัวเรากับคนรักเนี่ยจะได้อยู่ด้วยกันมากขึ้น ได้เดินทางออกท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ อาจจะมีทริปเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆจากคนรักของเราอีกด้วยนะ ในส่วนของสุขภาพกันบ้างนะคะ สุขภาพก็ให้ระวังปวดบ่าหลังหรือว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมค่ะ ราศีพฤษภนะคะ ในเดือนนี้การงานของเราเนี่ยก็อ่ะจะถูกจับตานะคะ มองจากผู้ใหญ่นะ ซึ่งทำให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้สึกอึดอัดในการทำงานสักเล็กน้อยนะคะ แต่ภาพรวมเนี่ยก็คือไม่มีผลกระทบต่อการงานของเรานะ แค่แบบจับตาดูเล็กๆน้อยๆว่าการทำงานของเราเนี่ยก้าวหน้าหรือว่าพัฒนาหรือเปล่านะคะ ในส่วนของธุรกิจกันบ้างนะคะ ธุรกิจในเดือนนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาหรืออุปสรรคเข้ามาเช่นเดียวกันนะคะ แต่เราเนี่ยก็ฝ่าฟันโดยใช้ความสามารถแล้วก็ความเอ่อความชำนาญในการทำธุรกิจของเราเนี่ยฝ่าฟันอุปสรรคนั้นไปได้นะคะ ในส่วนของการเงินกันบ้างนะ การเงินในเดือนนี้เนี่ยอาจจะมีใช้จ่ายบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ตามอำเภอใจตัวเองนะ แต่เราก็ยังดึงสติกลับมานะคะทำให้เราเนี่ยอะยังมีพอเงินหมุนได้ได้ใช้ตลอดทั้งเดือนนะคะ ในส่วนของการลงทุนกันบ้างนะ การลงทุนในเดือนนี้เนี่ยเราอาจจะยังแบบว่าเออก้ำกึ่งกำลังประเมินอยู่ว่าเราควรที่จะลงทุนมากน้อยแค่ไหนนะคะ ภาพรวมเนี่ยในเดือนนี้เราอาจจะยังไม่ได้ลงทุนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราอาจจะแบบว่าดูทางก่อนว่าเออเราควรที่จะลงทุนในรูปแบบไหนนะ ในส่วนของความรักกันบ้างนะคะ ในเดือนนี้คนโสดนะคะมีโอกาสนะคะที่จะเจอคนที่ถูกใจนะ แต่เป็นการเจอที่แบบว่าเจอกันปุบปับหรือว่าเจอกันแบบ เออผ่านหน้าผ่านตากันเล็กน้อยนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่พัฒนาความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะ อยากจะให้เราเนี่ยค่อยๆแบบเข้าหาหรือว่าค่อยๆแบบว่าตีสนิทกับอีกฝ่ายให้มากกว่านี้นะคะ มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ในแบบระยะยาวนะ ในส่วนของมีคนคุยกันบ้างนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยความสัมพันธ์ของเรากับคนคุยเนี่ยยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะ ยังเป็นอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แนวโน้มที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ก็มีสูงมากๆเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของคนมีคู่กันบ้างนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยต่างคนต่างเหนื่อยในความสัมพันธ์นะคะ ตัวของเราเนี่ยก็รู้สึกอึดอัดใจในเรื่องของบางเรื่อง ที่คนรักทำให้เรารู้สึกแบบว่าไม่ค่อยพอใจ หรือว่าทำให้เรารู้สึกแบบว่าเออน้อยเนื้อต่ำใจในตัวของคนรักนะคะ ในเดือนนี้ความหวานของเรากับคนรักอาจจะลดลงไปบ้าง แต่ไม่ส่งผลให้เรากับคนรักนะเลิกลากันได้นะคะ ในส่วนของสุขภาพกันบ้างสุขภาพในเดือนนี้เนี่ยอ่ะอาจจะแบบว่า เออเจริญอาหารสักนิดนึงนะคะทำให้มีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นค่ะ ราศีเมถุนนะคะ การงานในเดือนนี้ของเรานะคะ เราก็ยังชิลๆยังไปได้เรื่อยๆนะคะ ไม่ได้รับความกดดันจากที่ทำงานหรือว่าจากคนรอบข้างนะคะทำให้เราเนี่ยตั้งใจทำงานได้อย่างเต็มที่นะคะ ในส่วนของธุรกิจกันบ้างนะคะ ธุรกิจในเดือนนี้เนี่ยเราอาจจะแบบว่า มีโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือว่าอยากจะวางแผนอะไรใหม่ๆในการทำธุรกิจนะคะ แต่อยากจะแนะนำนิดนึงว่าให้เบรกเอาไว้ก่อนนะคะ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนดีกว่านะ อย่าเพิ่งลงมือทำเด็ดขาดนะคะ ภายในเดือนนี้นะ ในส่วนของการเงินกันบ้างนะคะ การเงินในเดือนนี้เนี่ยเราค่อนข้างวางแผนการเงินได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ รายจ่ายรายรับเนี่ยเราค่อนข้างที่จัดการได้ลงตัวมากๆเลยทำให้เดือนนี้เนี่ยการเงินของเราค่อนข้างลงตัวมากๆเลยนะคะ ในส่วนของการลงทุนกันบ้าง การลงทุนในเดือนนี้เนี่ยอยากจะแนะนำว่าให้เราศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราลงทุนไปเนี่ยอาจจะได้กำไรเสมอตัวนะ ในส่วนของความรักกันบ้างนะคะ ความรักของคนโสดในเดือนนี้เนี่ยเรารู้สึกแบบว่าเรายังไม่พร้อมที่จะมีใครนะคะ เรารู้สึกว่าเราอ่ะยังแบบไม่อยากเปิดใจให้กับใครในตอนนี้ ยังเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่แบบผ่านๆมาอาจจะแบบที่ผ่านมาเนี่ยคนก็แบบเข้ามาแล้วก็หายไปนะคะ เดือนนี้เนี่ยคนโสดอาจจะปิดกั้นตัวเองค่อนข้างสูงเลยนะ ในส่วนของมีคนคุยกันบ้างนะคะ ในเดือนนี้เราค่อนข้างที่จะเหนื่อยตึงๆกับความสัมพันธ์ รู้สึกว่ามันไปกันไม่ค่อยรอดหรือว่าไปกันไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะ มีโอกาสที่จะแยกทางกันสูงมากๆเลยนะคะ ในส่วนของคนมีคู่กันบ้างนะคะ เดือนนี้เนี่ยตัวของเราเนี่ยอาจจะมีความเหงาเหงาเศร้าๆในความสัมพันธ์สักนิดนึง แต่ความเหงาความเศร้าเนี่ยมันเกิดจากที่ตัวเราเองนะ ไม่ได้เกิดจากที่ตัวคนรักนะคะ ถ้าเราจัดการความเหงาความเศร้านี้ไปเจอเพื่อนๆฝูงบ้าง หรือว่าออกไปทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบบ้างเนี่ย ก็จะส่งผลให้ความสัมพันธ์ของเรากับคนรักเนี่ยเออสดใสหวานสวีทหวานเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของสุขภาพกันบ้างนะคะ สุขภาพในเดือนนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ